ครับเราให้ดูจี้พลอยไพลินนะครับ มีภาพลอยๆก็สวยนะภาพลอยๆมองทะลุ เหมือนพลอยนะครับแวววาวนะครับ เมื่อกี้เราวางคลิปที่แล้วเราวาง มันก็จะ มองทึบหน่อย แต่ถ้าเรา ถือดู มันโป่งนะครับมองไปทะลุ สวยงามมาก ที่มันเกียงเลย แขวนน่าจะสวยอย่างนี้นะ อลังการเลยครับพลอยไพลิน วันหน้าราคาก็โอ้โหไปไกลลิบ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงวันหน้า จะหายากพลอยน้ำเงิน ตอนนี้ยังพอหาได้นะครับแต่ก็ หาได้ยากขึ้นนะครับ ต้องสั่งครับตามออเดอร์ต้องสั่ง ถ้าจะเอาพลอยไพลินดิบ หรือพลอยไพลินน้ำสวย เนื้อดีก็ต้องสั่ง ไม่เหมือนสมัยก่อนมีเยอะหาซื้อง่ายนะครับ ผลิตกัน ทั้งเมืองจันทร์พลอยไพลินช่วงเขมร ที่เข้าไปทำกันใหม่ๆเต็มไปหมดนะครับพลอยไพลินตอนนี้หายากจะหาสักเม็ด ยิ่งไพลินไทยแล้วก็ยิ่งหายากนะครับ ไพลินไทยก็ สวยนะครับ สวยไม่แพ้พลอยไพลิน กัมพูชาหรือไพลินต่างประเทศ ไพลินที่บ่อสวยเรียกว่าบ่อยีเลม มันเนื้อข้างน้ำข้างน้ำข้างจะใสไม่อมเขียว แต่บางกระจะก็ยังจะติดเขียวบ้างแต่ก็สวยครับตอนนี้ ออกไป ลักษณะของแต่ละบ่อเขาก็มีจุดเด่น อมเขียวหน่อยๆก็สวย หรือไม่ไปติดเขียวก็สวยขาวๆก็สวยแต่สมัยก่อนนี่ ช่าง เจรไน หรือโรงงานจะทำนี่จะให้ติดเขียวเลยติดเขียว พ่อค้าไม่เอาเขาบอกว่าแลบเขียวไม่เอา ต้องเป็นสีเดียวเลย เรื่องมากสมัยก่อนพลอยมันเยอะเรื่องมากแต่สมัยนี้ ติดเขียวอมเขียวอมอะไรเนี่ยขอให้มันเป็น โทนน้ำเงินไพลิน ขอให้เป็นของแท้และยิ่งเป็นธรรมชาติไม่ได้เผา โอเคตอนนี้ ทุกคนรับได้ สมัยก่อนพลอยมันเยอะเราก็เลยเรื่องมากว่าเอาไม่ต้องติดอะไรเลย บางคน เห็น เวลาตอนคัด ทำนะครับ ผมเห็นแล้วก็ต้องเอาไปเผาถ้าติดเขียวต้องเอาไปเผาเผามาก็ยิ่งเก๊กว่าเก่า แต่ตอนแรก หน้า เนื้อไพลินเนี่ยสีไพลินเนี่ย สวยมากเป็นพลอยดิบ แต่เขาบอกยังใช้ไม่ได้มันติดเขียวต้องเอาไปเผาให้มันเขียวหาย เผาไปมามันดำไปเลยไม่ได้เขียวหาย ตอนนี้โอ้โหถ้าเป็นอย่างอยู่ตอนนี้นะราคาก็ แพงนะครับ แพงมาก สนใจเรื่องพลอยนะครับ คุยได้ที่ร้านเจเจมส์จันท์ นะครับ สวัสดีให้ดู เราก็ มีพลอย พลอย จันทร์ เน้นพลอยจันทร์นะครับ แล้วเราจับ ขีด ให้ดูนะครับอย่างนี้ สว่างใสสวย ระวางก็ฝ่ามือ วางก็ฝ่ามือนะครับ มันจะเข้ม แต่เราห้อย ไม่มีอะไรมาบังอยู่ข้างล่าง ก็จะ ใสนะครับ พลอยชุดนี้ก็ งานปานีตนะครับใช้ได้ฝีมือช่างไทย ไทย เป็นร้านที่ ติดอันดับในเมืองจันทบุรีนะครับ